สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะสวัสดี
พี่หนิงคะจากการที่ฝึกอบรมอาหารเพื่อสุขภาพไปค่ะ พี่หนิงได้เอามาต่อยอดยังไงบ้างคะ
ก็เอามาเสริมในธุรกิจของเรานะคะ ที่เราเคยเคยทำอยู่ ก็คือได้ได้สูตรมาประยุกต์ค่ะ
ค่ะ
และได้เมนูเพิ่มค่ะ ก็ต้องขอบคุณหัวหน้านะคะ ที่ว่ามีโครงการดีๆอันนี้มาให้ค่ะ
ค่ะแล้วได้มีการไปขายไหมคะทำขายหรือว่าเปิดขายออนไลน์ไหมคะ
ก็ ทำขายออนไลน์ด้วย แล้วก็ขายในกลุ่มลูกค้าประจำของเรา แล้วก็ไปเปิดตลาดใหม่ ก็ได้ได้สูตรมาประยุกต์กับสูตรเดิมของเราที่เราเคยมีอยู่
อาหารที่เอามาทำจำหน่ายเนี่ยได้มาจากทำทำทำเมนูอะไรบ้าง
ที่ไปเรียนมาก็มีสลัดอกไก่เพิ่มมานะคะออเดอร์เพิ่มมาเพราะเก่าเราทำสลัดโล แต่ว่าสูตรของเราอ่ะเราก็ได้น้ำจิ้มน้ำสลัดเพิ่มมาอีกค่ะ
คุยกันนอกรอบเนี่ยได้ยินข่าวมาว่า นอกจากสลัดพวกนี้แล้วเนี่ยมีทำขนมจีนน้ำยาปลาทูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีมีขนมจีนน้ำยาปลาทูกระเพาะปลาเพราะว่าอาจารย์ที่สอนอ่ะเขาไม่ได้สอนนะคะ แต่ว่าเราไปขอสูตรเขาเพิ่มเติมและทำให้เราได้เมนูเพิ่มมาอีกหลากหลายอีกช่องทางหนึ่ง
อ่า นะคะ รายได้นะตั้งแต่ได้ความรู้มาแล้ว แล้วก็เอามาประกอบอาชีพแล้วนะมีออเดอร์นะคะ
ค่ะ
เข้ามารัวๆแบบเนี้ยทำให้รายได้เราเนี่ยเห็นชัดเจนไหมคะว่ามีการเพิ่มขึ้นมากมาย
ก็เพิ่มขึ้นมากค่ะ ก็ประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดเดิม เพราะว่าหนึ่งเราก็ได้เอ่อได้คอนเทนต์เกี่ยวกับอาจารย์บอกว่าให้ให้ถ่ายรูป แล้วก็อาจารย์ที่สอนนะคะเขาบอกว่าคือเราต้องเปลี่ยนเอามาจูนกันเหมือนว่าเก่าเราอาจจะเป็นแนวการขายแบบชาวบ้านชาวบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเราอาจจะโพสต์รูปเก่าๆเราก็เออไปเอารูปที่เราได้เรียนมาเอามาใส่ แล้วก็เวลาเราเรียนก็จะมีรูปอาจารย์แล้วก็รูปหัวหน้าหนึ่งก็การันตีตัวเราว่าเราได้ผ่านการอบรมโครงการนี้
อยากจะให้ฝาก
ถึง
ถึงคนที่สนใจเนาะ
คนสนใจ
อ๋อ ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะคะ ที่เกษียณอายุอยู่กับบ้านไม่มีรายได้ หรือว่าอยากจะหารายได้เสริม ก็ให้เข้ามาร่วมเรียนโครงการนี้นะคะ มีหลากหลายเมนูค่ะ แล้วก็ทำให้เราไม่เหงาไม่เป็นโรคซึมเศร้า เราก็ได้มีเพื่อนมีสังคม แล้วก็พัฒนาชีวิตเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ได้เงินด้วย
ได้เงินมีรายได้ด้วยค่ะ
นะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน
ก็ ค่ะ โครงการนี้ดีมากนะคะ
สุดท้ายนี้พี่หนิงอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้สิ่งสำคัญนะคะ ที่ในการผลิตอาหารนะคะ หนึ่งเรื่องความสะอาดนะคะ สองเรื่องการใส่ใจวัตถุดิบนะคะ ที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็การบริการหลังการขาย มีทั้งหมดสามรายการนะคะ สามอย่างสามข้อที่เราต้องเน้นค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหนิงขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ยินดีเคียงข้าง ไขทุกข้อสงสัยด้านแรงงาน สวัสดีค่ะ